สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ในรายการ Raibradder Gamer นะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนไปนรกนะฮะ เพราะว่าหลายๆคนชอบถามมาว่าไปนรกยังไงนะฮะใน Minecraft PE ก็บอกหลายคนบอกว่าเอา obsidian มาทำแล้วมันไม่ได้นะฮะ ผมก็จึงวันนี้ก็เลยจะมาสอนกันนะครับ ขอบอกไว้ก่อนว่าต้องเป็น survival เท่านั้นนะครับ survival เท่านั้น โอเคครับ บล็อกเดี๋ยวเอา crafting table มาก่อนปั๊บ นะฮะ ต้องเอานี่มาทำไมเนี่ย บล็อกที่คุณต้องมีนะครับ ก็มี เนี่ยฮะ Nether Redstone Quartz อะไรนี่นะฮะ แล้วก็บล็อก of gold 4อันนะครับ แล้วก็ cobblestone เอามาสักชุดหนึ่งก็พอ ก็เปล่าฮะ แค่นี้แหละครับ แล้วในการเข้านรกนี้อันตรายนิดนึง ก็ เตรียมของหน่อย เคร นี่ก่อนนะ อ๋อนึกว่าใส่กางเกง diamond อยู่ โอเคครับ ต้องมาทำอย่างนี้เลยครับ วิธีขั้นแรกนะฮะที่โล่งๆนะ ตรงนี้ก็ได้ วางcobblestone ครับ ให้มันเป็น ตัวบวกนะฮะ บวก อย่างนี้นะฮะ นี่บวกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ แล้วก็เอา block of gold วางไว้ข้างๆ นี่ให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ต่อไปก็นำบล็อก nether record อะไรเนี่ยมาไว้ตรงกลาง นะกดอะไรก็ไม่ได้หรอกครับ ทีนี้ ก็เอา cobblestone วางทับไปเลย เอาอันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่ นะฮะ เดี๋ยวเผื่อไม่เข้าใจกันนะฮะ อย่างสมมตินะคุณวางโกเสร็จแล้ว ก็ให้วางหินทับไปเลย นะฮะ เป็นอย่างนี้ แล้วก็เอา cobblestone วางไว้บน แล้วก็ วางอย่างนี้นะฮะ อาจจะงงๆนิดนึง ขออภัยด้วยนะครับ เอาหล่น อย่างนี้นะครับ ใช้ได้เฉพาะ survival เท่านั้นนะฮะ ดูครีเอทีฟแบบ ปิดไว้เลย ครีเอทีฟไม่สามารถทำได้นะ ต้องเป็น survival เท่านั้นนะครับ ก็กดครับ ก็จะมืดๆหน่อยนะฮะ มันก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะในนรก จะมี ไม่มีตัวอะไรหรอก ผมปิดมอน นะฮะ โหแหลก เบย วิธีทำให้มันมันจะมีพิกแมนมานะ ครับแล้วก็เดินเก็บของไปเรื่อยๆ มันก็จะเกิดแล้วเราก็ตีมันเลย นะครับ มันจะเกิดเยอะกว่านี้นะจริงๆ ผมไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรหมดแล้ว